สวัสดีครับ FC มื้อนี้ก็สิมาพูดถึงเรื่องการได้ปุ๋ยฟรีจากกยท.เนาะครับ ครับผมปีนี้ก็เป็นปีที่3เนาะครับสำหรับพ่อผม ได้ไปรับปุ๋ยฟรีเนาะครับจากกยท.ที่เพิ่นสนับสนุนปลูกยางเนาะครับ สนับสนุนแบบใดครับก็ คือแบบว่า พ่อผมเนาะครับเนาะ ที่ มีสวนยางได้รับการสงเคราะห์นะครับ พอถึง30ปี พ่อผมก็ได้ตัดสวนยางที่สงเคราะห์ ก็ได้เข้าไปแจ้งกยท.กยท.เพิ่นก็ออกมารังวัดให้ว่าสวนยางเฮามีจักไร่สิสนับสนุนสงเคราะห์ต่อ ไปนั่นมันมีจักไร่เขาก็ออกมารังวัดในเมื่อเขาแจ้งโค่นต้นยางครับเขาออกมารังวัดเรียบร้อยแล้วก็เป็นสวน15ไร่นะครับของพ่อผม บัดนี้เขาก็เข้าข้อมูลเรียบร้อย บัดนี้ผมก็พ่อผมก็ได้ ขายกกยางเนาะครับ ก็ได้เข้าโครงการรอบ2คือโครงการสนับสนุนปลูกยางไร่ละ 16,000 บาทเนาะครับ คือ 16,000 บาทเนี่ยเขาก็สิแบ่งให้เป็นภายใน7ปีเนาะครับเนาะเขาสิหารให้ปีแรก 5,000 บาทปี2 2,000 บาทปี3 7,000 บาทมันก็แล้วแต่เขาสิแบ่งให้คือว่าหารแล้ว7ปีนั่น รวบรวมได้ 16,000 บาทเนาะครับ ปีนี้ ก็เป็นปีที่3ที่พ่อผมได้รับปุ๋ยนะครับเนาะสวนยางผมก็ได้3ปีแล้วนี่ครับ นี่แหละครับ FC สวนยาง3ปีของพ่อ ซึ่งเป็นแปลงยางที่ได้โค่นนะครับเนาะได้โค่นแล้ว ก็ปลูกใหม่ได้3ปีกับปีนี้เป็นได้รับปุ๋ยก็ได้หลายแน่นะครับเนาะปีนี้ได้ปุ๋ย ชีวภาพ21สอบได้ปุ๋ยเคมี4สอบเนาะครับ ได้ปุ๋ยเคมี4สอบเขาให้ในปีนี้ นี่คือเป็นการสนับสนุนของการ ปุ๋ยปีนี้นะครับเนาะถ้าไผบ่พอใจหรือว่าอยากใส่หลายก็หันก็ซื้อเพิ่มเอาซื้อเพิ่มเอาเองครับ แต่มื้อนี้แต่ปีนี้นั่นสวนยาง3ปีเพิ่นให้ชีวภาพ21สอบเคมี4สอบครับ FC นี่แหละครับสวนยางที่จะเอามาใส่คือแปลงนี้แหละครับ FC ครับที่ผมว่าสกย.สนับสนุน 16,000 บาทนั่นหมายถึง 16,000 บาทต่อไร่นะครับ คือแบบว่าที่ให้นะครับเนาะ ปีแรกก็คือการไถ การขุดหลุม แล้วก็ต้นพันธุ์นะครับเขาก็จะหารคำนวณ ตอนที่ผมปลูกต้นพันธุ์เขาให้ราคา30 บาทเนาะครับ ถ้าว่ามันแพงกว่าหัน อันเจ้าของสวนก็ต้องไปเติมเงินเอาเนาะครับเนาะเพิ่มเงินเอาแต่เขาให้มาราคา30 บาทการซื้อต้นพันธุ์ แล้วก็ค่า อาจจะค่าเตรียมดินเนาะครับ ตอนนั้นปีแรกเขาโอนเงินให้ครับเขาบ่ได้ให้เป็นปุ๋ยให้เป็นของพวกปุ๋ยรองพื้นมันก็บ่ได้หลายเราก็หาใส่เอง ในตอนปีแรกนะครับ FC บัดพอเข้าปีที่2ก็ได้ไปรับปุ๋ยฟรีเนาะครับเนาะไปรับปุ๋ยฟรีแบบในภาพนี้ครับปีที่2แต่ว่าในภาพนี้เป็น ปีที่3ครับ FC ที่ได้ไปรับปุ๋ยฟรี เขาก็สิให้เราไปเรื่อยๆจนฮอดยาง7ปีครับ FC เขาคำนวณมาแล้วว่ายางเท่านี้ไร่ ปีที่2ใส่เท่านี้สอบ ยางเท่านี้ไร่ปีที่3ใส่ ชีวภาพเท่านี้สอบใส่เคมีเท่านี้สอบเขาคำนวณให้มาแล้วนะครับเนาะ ในคำนวณให้มาในเงิน 16,000 นั่นแหละครับ ว่าปี3นี่ใส่จักบาท ปี4ใส่จักบาทปี5ใส่จักบาท ปี6ปี7นั่นมันจะครบพอดีครับเขาคำนวณให้ครบพอดี 16,000 บาทในภายใน7ปีต่อไร่นะครับ ก็ เป็นการสนับสนุน ต่อเนื่องเนาะครับเนาะจากการสงเคราะห์ยางแปลงเก่าของพ่อผม จากการแปลงยางแปลงเก่าที่ได้โค่น แล้วก็ ไปขอโค่นเขาออกมาล้างวัด ว่าจะสนับสนุนปีนี้การปลูกห่าง 7x3 ได้ไร่ละ74ต้นมานี่นะครับ เขาก็ออกมาล้างวัดให้เฮา ก็ไปติดต่อพ่อค้ามาโค่นได้เลย โค่นแล้วก็ ขายเรียบร้อยก็เตรียมดินปลูกเท่านั้นแหละครับ ให้มันทันเวลาเราก็จะมาตรวจการเตรียมดินมาตรวจการวางแนวนะครับสิ่งที่เพิ่นมาตรวจมีพนักงานมาตรวจนะครับกยท.เพิ่นมาตรวจตอนเราเตรียมดินปลูกใหม่ปีแรก เพิ่นก็จะมาตรวจ การวางแนวการเตรียมดินแล้วก็ ต้นพันธุ์สำหรับต้นพันธุ์เราจะหาซื้อเองก็ได้แต่ว่าให้สกย.เพิ่นหาให้ก็ได้นะครับเนาะต้องติดต่อเพิ่นเนิ่นๆการสรรส่วนสายพันธุ์ ถ้าเราซื้อเองเพิ่นก็สิเอาใบเสร็จไปขึ้นเงินกับเพิ่นเนาะครับเนาะถ้าเราซื้อเบี้ยละ40บาท แสดงว่าเราต้องจ่ายเองเบี้ยละ5บาทต้นละ5บาทเนาะครับเพราะว่าเพิ่นสนับสนุนต้นละ30บาทนะครับซี่ถ้าเกินหั้น ก็เกษตรกรจ่ายเองครับสนับสนุน ในเบี้ยในต้นพันธุ์ที่ซื้อเนาะครับ บัดนี้ก็ เฮาก็ เอามาทำการปลูกเพิ่นก็ออกมาตรวจคือเก่าเพิ่นก็ออกมาตรวจเนาะครับปีแรกตรวจใหญ่บ่งามบ่ใส่ปุ๋ยบ่ ครับ มันก็ลักษณะก็จะประมาณนี้ครับการส่งเสริมปลูกยาง อันพารา อันแบบว่าสวนกยท.เพิ่นสงเคราะห์ปลูกให้ฟรีสนับสนุนปลูกฟรีเนาะครับ ก็ข่าวสารมันก็ ถ้าไผ FC ยังบ่เข้าใจก็ ตรงใดก็คอมเมนต์เข้ามาเนาะครับผมก็จะพยายามทำคลิปให้ความรู้ สิเฮ็ดคลิปอีกอยู่ครับ มันก็อาจยังจะบ่เว้าเบิดทุกข้อเนาะครับเนาะผมก็อาจจะลืมไปบางข้อข้อใดที่ผมยังบ่ได้เว้าออกมาข้อมูล ผมก็สิเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะครับเพื่อเป็นข้อมูลให้กับ FC ต่อๆไป ในการปลูกยาง ในการได้รับทุนฟรีเนาะครับ คลิปต่อไปผมก็จะเฮ็ดอีก ก็ อยากให้ FC เนาะครับ ตั้งใจครับตั้งใจปลูกยางถ้าแม้นถึงแม้เฮา บ่ได้ รับการสงเคราะห์ก็ดูแลเขาไปเนาะครับเนาะเพราะว่า ต้นยางอ่ะมันสามารถขายต้นได้เนาะครับอย่างคลิปก่อนผมไปเฮ็ดคลิปขายต้น ก็ ขายได้ราคาดีเนาะครับดูแลต้นใหญ่ๆมันก็ขายได้ราคาครับสำหรับสวนยาง
ของจานดำ
ครับสุดท้ายท้ายคลิปอยากเสริมความรู้ให้กับ FC เนาะครับเนาะวิธีปลูกยางให้โตเร็วนะครับ วิธีปลูกยางให้โตเร็วงามเร็วเร็วงามเร็วครับมาเบิ่งครับ เราจะต้อง ปลูก สิ่งของพืชล้มลุกเนาะครับ ในกลางร่องของเขานะครับคือหมองนี่ก็ปลูกไปแล้วหมักข้าวโพดนะครับ ก็ยังเหลือแปลงร่องนี้นะครับกำลังขาย สิ่งที่เราปลูกลงไป ในร่องยางนะครับมันก็มีการใส่ปุ๋ยเพิ่มเติม จากการใส่ปุ๋ยยางเขาก็ได้ใส่ปุ๋ยเพิ่มเติม มันก็สิเฮ็ดให้ ปุ๋ย ที่เราปลูกเพิ่มเติมนั่นมีการตกค้างมีการตกเหลือรากยางเขาก็ไปกินเพิ่มเติมเนาะครับ จากที่ใส่ปุ๋ย ให้ยางเพียงอย่างเดียวมันก็ได้กินอยู่แล้วอีกและไปรับการสองกลับไปหากิน กับพืชที่เขาปลูกในกลางร่องเขาก็ได้กินอาหารหลายเนาะครับ มันก็เฮ็ดให้กกยางเฮาใหญ่เร็วเนาะครับเนาะ ครับ ยาง3 ปี 3 ปี พฤษภามิถุนากรกฎาสิงหา3 ปี 3 เดือน 4 เดือนนะครับใหญ่ สมบูรณ์เต็มที่เพิ่นมาตรวจกว่าผ่านนะครับเนาะผ่านงามครับ FC เป็นยางสายพันธุ์ RRIM 600 กยท.เพิ่นบอกว่างามๆครับงามแล้วก็เพิ่นยินดีสนับสนุนเลยว่าการปลูกพืชในแซมในร่องยางบ่เป็นมะข้าวโพดมะถั่วมะเขือนี่ พวกนี้นี่สิเฮ็ดให้ ยางเฮางามไวงามเร็วจริงครับเพิ่นก็สนับสนุนเข้ามา ครับ ก็สำหรับคลิปนี้ ก็ฝากความรู้ไว้เพียงแค่นี้ครับถ้ามีแนวใดก็คอมเมนต์เข้ามาสอบถามเข้ามาครับยังบ่เข้าใจสำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงแค่นี้แหละครับ